เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวอัมพพร เพตกร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนไทยทนุบ้านสันต้นดู่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 วันนี้ขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาที่มา และแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในปีการศึกษา 2568 นี้ค่ะ จากสภาพปัญหาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในวิชาภาษาไทยพบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ยังไม่มีพื้นฐานการอ่านสะกดคำที่มีตัวสะกด จึงทำให้ไม่สามารถอ่านคำที่มีตัวสะกดได้ ดิฉันจึงเลือกมาตราแม่กง ซึ่งเป็นมาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา ซึ่งการฝึกคำมาตราแม่กงในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เป็นขั้นตอนสำคัญในการปูพื้นฐานความรู้ ด้านการอ่าน การเขียน เพื่อให้นักเรียนสามารถสื่อสารและใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง เมื่อนักเรียนอ่านและเขียนคำในมาตราแม่กงได้ถูกต้อง ก็จะเป็นแรงจูงใจในการเรียนรู้มาตราตัวสะกดอื่นๆต่อไป ดังนั้นดิฉันจึงได้ใช้วิธีการพัฒนาทักษะความรู้วิชาภาษาไทย โดยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบรวมพลัง 5 ขั้นตอน หรือ 5 Step ควบคู่กับการใช้สื่อเพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลาย และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน ช่วยให้ผู้เรียนสร้างความรู้ด้วยตัวเอง จากนั้นนำไปใช้ในการปฏิบัติจริง ใช้ในการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เกิดการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน เกี่ยวกับเรื่องมาตราตัวสะกดได้อย่างถูกต้อง วิธีการดำเนินการ ดิฉันได้ศึกษาหลักสูตร การศึกษาแกนกลางขั้นพื้นฐาน และศึกษาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ 5 Step ในวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องแม่กงหรรษา จากนั้นดิฉันใช้กระบวนการ PLC เข้ามาช่วยในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ จัดทำสื่อเพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลาย และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน โดยดิฉันได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียนดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เสนอสิ่งเร้าและระบุคำถามสำคัญ ขั้นตอนแรก ครูสร้างบรรยากาศในชั้นเรียน โดยให้นักเรียนสวมมงกุฎสัตว์ที่มีตัวงอเป็นตัวสะกดเหมือนกัน จากนั้นครูสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ โดยให้นักเรียนชมคลิปวิดีโอเพลงแม่กง และแสดงท่าทางประกอบเพลงอย่างสนุกสนาน เพื่อเกิดบรรยากาศที่เหมาะสมในการจัดการเรียนรู้เรื่องแม่กงหรรษา ครูสนทนากับนักเรียนเพื่อเสริมแรงในการเรียนรู้ โดยในการทำกิจกรรมวันนี้นักเรียนจะได้รับดาวเพื่อสะสมและได้รับรางวัลจากครูผู้สอน จากนั้นจะกระตุ้นความสนใจและสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ให้กับนักเรียน โดยนำกล่องสุ่มแม่กงหรรษาให้นักเรียนมาหยิบกล่องสุ่มในกล่องสุ่ม แล้วให้บอกว่าสิ่งนั้นคืออะไร ในนั้นก็จะมีแป้ง มีแปรง มีมะม่วง มีกระป๋อง กางเกง และกระโปรง จากนั้นให้นักเรียนหยิบบัตรคำศัพท์ที่ตรงกับคำที่ตัวเองหยิบได้มาติดบนกระดานให้ถูกต้อง จากนั้นครูเชื่อมโยงคำตอบของนักเรียนเข้าสู่บทเรียนแม่กงหรรษาค่ะ 2. แสวงหาสารสนเทศและวิเคราะห์อย่างรวมพลัง ขั้นตอนนี้นักเรียนจะศึกษาเรียนรู้จากสื่อ PowerPoint เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กง นักเรียนอ่านคำศัพท์และสะกดด้วยมาตราแม่กงตามครูทีละคำ เพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะเชี่ยวชาญจากการเรียนรู้ในด้านการอ่าน จากนั้นนักเรียนเรียนรู้เพิ่มเติมจากบัตรคำหัวใจ ที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กง โดยให้นักเรียนอ่านสะกดคำและเพื่อนๆอ่านตามค่ะ ครูแจกดาวเพื่อสะสมแต้มให้กับกลุ่มที่อ่านได้ถูกต้อง นักเรียนสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองจากการทำกิจกรรมเล่นเกมปริศนาคำทาย กลุ่มไหนที่ทำถูกต้องและไวที่สุดเป็นผู้ชนะ ครูกระตุ้นให้นักเรียนช่วยกันสังเกตว่าเพื่อนๆแต่ละกลุ่มเขียนคำศัพท์ถูกต้องหรือไม่ เพื่อให้นักเรียนได้รับข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อปรับปรุงผลงานของตัวเอง ทบทวนคำศัพท์จากการทำกิจกรรมของนักเรียน โดยให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ในมาตราแม่กงพร้อมๆกัน จากนั้นครูและนักเรียนร่วมกันสรุปความรู้ได้ว่ามาตราแม่กงคือพยัญชนะที่มีตัวงอเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 3 รวมพลังอภิปรายและสร้างความรู้ ขั้นตอนนี้นักเรียนทำกิจกรรมหาคำที่มีตัวสะกดแม่กง จากนิทานเรื่องเด็กชายเกเร นักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันค้นหาคำที่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กง โดยร่วมมือกันวงกลมคำที่อยู่ในแม่กงในเนื้อเรื่อง จากนั้นเขียนคำที่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กง โดยร่วมกันคิดออกแบบการเขียนรูปแบบที่แต่ละกลุ่มออกแบบขึ้นเองอย่างอิสระ โดยคุณครูคอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด จากนั้นนักเรียนแต่ละกลุ่มตรวจสอบความถูกต้องของผลงานของตัวเอง และทำการประเมินตนเองในแผนภาพความคิดค่ะ 4. สื่อสารและสะท้อนคิดอย่างรวมพลัง ครูอ่านนิทานเรื่องเด็กชายเกเรให้นักเรียนฟัง ครูให้นักเรียนตอบคำถามสะท้อนคิดจากเรื่องที่อ่านว่าให้ข้อคิดในเรื่องใดบ้าง นักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน เมื่อแต่ละกลุ่มนำเสนอผลงาน คุณครูคอยให้กำลังใจ ให้นักเรียนเกิดความมั่นใจในการนำเสนอผลงาน และให้เพื่อนในกลุ่มช่วยกันประเมินผลงานค่ะ ขั้นตอนที่ 5 รวมพลัง ประยุกต์และตอบแทนสังคม นักเรียนและคุณครูร่วมกันสรุปความรู้เกี่ยวกับคำในมาตราแม่กงด้วยกัน จากนั้นครูแจกใบงานเรื่องแม่กงให้ โดยให้นักเรียนกลับไปทำที่บ้าน ส่งคุณครูในชั่วโมงถัดไป ครูสุ่มนักเรียนให้ยกตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่กง และลองแต่งประโยค จากนั้นครูนำแผนภูมิเนื้อเพลงแม่กงให้นักเรียนได้สังเกตคำที่อยู่ในมาตราแม่กงและทบทวนกันอีกครั้ง สุดท้าย เน้นย้ำให้นักเรียนทบทวนบทเรียนคำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กงจากสื่อต่างๆ ฝึกสังเกตฝึกฝนการออกเสียงอ่านคำเมื่อพบเห็นคำจากสถานที่ต่างๆ เพื่อฝึกทักษะการอ่านออกเสียง การอ่านคำให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และกล่าวชื่นชมให้กำลังใจกับนักเรียนค่ะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนพบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่เรียนวิชาภาษาไทยเรื่องแม่กงหรรษา ด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบรวมพลัง 5 ขั้นตอน 5 Step ควบคู่กับการใช้สื่อเพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลายและเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน จากผลการประเมินจุดประสงค์การเรียนรู้ KPA ผู้เรียนมีผลการประเมินอยู่ในระดับที่ดีเยี่ยมค่ะ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านสำหรับการรับชมในครั้งนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ